ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลด่านเกวียนนะคะ ร่วมกับภาครัฐและเอกชนในอำเภอโชคชัยค่ะ จัดการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน พ่อใหญ่เกวียนคัพนะคะ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยทีมฟุตบอลที่ให้ความสนใจมีทีมฟุตบอลนะคะ ที่ให้ความสนใจส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันกว่า ห้าสิบ ทีมเลยค่ะ ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านด่านเกวียนอำเภอโชคชัยเป็นพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน พ่อใหญ่เกวียนคัพครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายอภิชาเลิศพัชรกมล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต เก้า นครราชสีมา เป็นประธานเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยนายเสมียนชิดกระโทก กำนันตำบลด่านเกวียน คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และก็นักกีฬาฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
โดยการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนพ่อใหญ่เกวียนคัพเป็นการร่วมมือกันระหว่างชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลด่านเกวียนกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในอำเภอโชคชัยจัดการแข่งขันขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะมีทีมฟุตบอลที่ให้ความสนใจส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ห้าสิบหก ทีมแบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม รุ่นค่ะได้แก่รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีรุ่นประชาชนทั่วไปและรุ่นอาวุโสมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความรักสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยอันจะเป็นการสร้างระเบียบวินัยและก้าวไปเป็นนักกีฬาที่ดีมีคุณภาพต่อไปในอนาคตนอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในอำเภอโชคชัยและยังถือเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้จักกับเครื่องปั้นดินเผาซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของชุมชนให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวจะทำการแข่งขันนะคะ ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านด่านเกวียน อำเภอโชคชัย เริ่มทำการแข่งขันเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ